มึงนี่ตลอดนะเต้นะเดี๋ยว มึงเล่นมากี่ตาแล้วมึงตั้งแต่มึง
โนโน
ออกเนื้อฝากตัวด้วยครับพี่โจ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ไอ้ซันตายแล้ว
ตัวหลังนี่มึงตัวหลังนี่มึง
ไม่ได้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 
เฮ้ยนี่มึ งมาช่วยกูดิ
เฮ้ยสาม
ยังไง
ดึงได้ไหมดึงกลับมาได้ไหม
ดึงไม่ได้มันพอ
มันใช่แล้ววะที เอาว่า
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนหมายหัวสองตัวเลย
รอด ก่อนไหม
ได้นะได้อยู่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 
ก็แล้วแต่นะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เยี่ยม
โหดมาก
สบายใจแล้วสบายใจแล้ว เฮ้ยตรงกลางก็ได้เว้ย
ได้นะ
ตรงกลางก็ได้แต่ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรเนี่ย
วืด มึงจะมาร์คหัวอะไรกูเยอะแยะฮะไอ้สัส
ศัตรูหายไป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มึงเข้ามา โอ้โหรู้แล้วทำไมมาร์คหัวกู
วิ่งให้ไววิ่งให้ไว รอกูแล้ว รอดอีกแล้ว
รู้แล้วทำไมมันเลย
รอดอีกแล้ว
ไอ้โน่วาเลนจะเอาอีกแล้ววะ
เดี๋ยว
เปรี้ยว กูจะมึงเข้าไปกลางวงมันได้ไหม
ได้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 
ไอ้เหี้ย
ผมติด
โอ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วโอ้
เอาไหมทีเอาไหม
Know your place, peasant.
โอ้ย โอ้ยกูตายเฉยเลย
เยี่ยม
กูเข้าเร็วไปสินะบอกกูที
เออ
วอร์ดก็ตีจ้า เมื่อกี้กูเข้าเร็วไปใช่ไหมบอก
โอ้กิจสวยมากกิจ
ใช่กิจสวยมากกู ทำอะไรอ่ะ
ไอ้ซาทำอะไรวะ <laughs> ตัวรอดชั้นดี
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
กูล่อตีนอ่ะ น้องกูก่อนอ่ะ
ตัวรอดชั้นดี ล่างหนึ่งล่างหนึ่งนะพี่เด
ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะพี่เด
ดึงได้ไหม
ดึงได้
ดึงสิ
ไม่โดน
บาย
รอเป้ามันไปทีกูยังไม่มีรองเท้า
รอแล้วรอแล้วแล้วมึงวิ่งเลยมึงวิ่งเลย
ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
โอ้ โอ้โห
ตายคู่เลย
ของโป๊ะหนึ่ง
เออ
กูรอดเฉย กูจะไม่รอดวะ
เฮ้ยเฮ้ยช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย
เฮ้ยพลาด
ไล่มาไล่มาไล่มาครับเอาดักหน้าแล้วหน้าแล้ว
บนก็สองเหมือนเดิม
กาเลต
ตามไม่ได้วะ อะไรทำอะไรไม่ได้เลยเหี้ย
กาเลตขยะเปียก
เอาวืดก่อน
กาเลตขยะเปียก
กลับเถอะมึงกลับเถอะไอ้ซันไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายหาย
มันเหลือตัวสุดท้ายแล้วไหมเหรอ
สนใจข้างบนดีกว่าข้างบนอะ
โหดโหดโหดจังวะ
เอามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นึกว่าจะได้สองตัวเมื่อกี้ได้ตัวเดียวเอง
สวยครับสวย โอ้โห อือหือ โอเคอยู่
นี่อันติแม่งเลย
แล้วตัวเดียวโอ้โห
ตัวเดียว วิ่งแล้ววิ่งดิวิ่งดิเอ๋วิ่งดิ
โอ้โห
ใจ
อ้าว
โอเค
skill แม็กกี้ทำงานแล้ว
เออ ใครมึงใช่ไหมมึงเอา skill มาขี้มาใช้ใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่แดมตัวเดียวดิเหี้ย
เออกูแล้ว
นี่ไงดักมันมีแดม นี่ไงล่ะดักมันมีแดมบอกแล้วไม่ใช่แดมตัวเดียว มาละสามตัวแต่
จิงโจ้เลย
จิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำ
คนก่อนเลย
อันติสองอันเลยเหรอ
ดัก
ต่อดิมึงไปไหนอ่ะโง่ โง่ดักไว้
โอ้ย
ตรงกลาง ไปให้ถึงดิ
เสือ
อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยขอ
สวย
ดูฝั่งดูดีกว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อยู่นี่
กูจะตันได้กูเดินกลับ
โอ้ดูมันออกล้อมกูออกล้อมกูใหญ่เลย
ไปคลิปเราสู้
มาเร็ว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  น้ำป่าล่าง มึงรีบไปนะเต้ย
เฮ้ยตัวนี้
เอื้อ สู้ๆเพื่อน ไปสิ
เตา
แพนด้า
แพนด้า
เลย
ใต้เต่าตัวเดียว
ไหนวะ
ต่อดิ
ไหนวะ
ข้างหลัง
อยู่ไหนวะไม่เห็น
หมดแล้วเอาตรงนั้นอ่ะเอาตรงนั้นก่อน ตายนะไม่ตายกูงอน
เฮ้ยเหี้ย
Serial killer. Smackdown.
ผมว่าไม่มีบทบาทเลยนะครับกูนะฮะ
<laughs> คอยเชียร์อย่างเดียวเลยคอยเชียร์อยู่ข้างหลัง
เชียร์อยู่ขอบๆเนี่ยกูมัวแต่วิ่งตามเต่าไอ้สัส ก็ไวเหลือเกิน
อย่าไปตามเต่าสิ
เฮ้ยขออีก4ตัวอย่าเพิ่งยอม
เป็นเต่านะเว้ย
บอกเขาดิคอยสี่ตัวได้ไหม
ขอสี่ตัวได้ไหม มึงบอก
เอ้ยเนี่ยนี่ไงนี่ไง
ตัวนี้แหละไอ้เหี้ยตัวนี้แหละ
อย่าเดินไปเยอะ มันกันแถวนี้ก่อน โดนได้
เฮ้ยทำไมมันดีเลย์ไว้อ่ะ
ตายตายตายชีวิตกูตายตายอ่ะ
Ultimate Warrior.
โอ้วาเด่นโอ้ ต่อดิต่อดิ
นน damage นะเอ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
เยอะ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 
อุ้ยตก
เออช่างเหอะเขาชุนกำลังให้แล้วเราก็ไปช่วยเขาก่อนดิเฮ้ย
ไปดิไปดิ
เลย
เราต้องเห็นอิมมอให้ได้เทปนี้คลิปนี้
ไปดิมันอยู่ตรง
ทีเดียวทีเดียว
เอาไปให้หมดดิ วิ่งนำไปดิเต้ยวิ่งนำดิเต้ยเต้ยวิ่งมึงอ่ะ
นี่ไง
Legendary.
โอ้ติดอะไรวะติดอะไรวะ
Onslaught. Double tap.
มีตันไหมมีมานาตัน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 5 4 3 2 1หาตัวไม่เจอแล้ว ตันเลยโดนเลยไม่ตัน
ตีป้อมเพื่อนหน่อย
เพื่อนหน่อย
โอ้ไม่ดูเพื่อนแต่ละคนดิ มีเลือดไหมเนี่ย
โอ้ โอ้
เกินจะแรงแรง
เตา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 โซ่ใส่ดิ
ตายแล้วไม่ทันเลย
ไม่รู้เรื่องเต่าเฟี้ยว
ห้าวเต่า
พวกนายคอนแทนได้ไหม
พวกนายคอนเทนต์ได้ไหมอ่ะมันถามมา
Pirates like
โอ้ยเสียดายว่ะ
Hellborn victory.
อัตเดม
เอ้ยมาดีเว้ยวันนี้ตาดีที่ตาดีเว้ย
ตาดี